อีกไม่กี่วันก็เสียแล้วเนี่ย
ทิ้งทิ้ง
ไม่ใช่ว่าไปต่อราคาเขามาอีกนะ
ทำไมพูดกับฉันแบบนี้
ทำตัวมีพิรุธจัง
มันเรื่องของฉันปะ
สันดานแบบแกเนี่ยมันต้องเจอฉันสั่งสอน
ผลไม้ไหมครับ ผลไม้
น้ององุ่นเนี่ยไข่ไงเหรอ
ขายขาย องุ่นขายขาย
โห เนี่ยน้องอีกไม่กี่วันก็เสียแล้วเนี่ย เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวพี่อะช่วยซื้อ
ซื้อองุ่น
ใช่เนี่ยถ้าทิ้งก็เสียได้เปล่าสู้เอามาขายให้พี่ดีกว่าแถมน้องอะได้เงินอีกนะ
เสียดายเสียดายทิ้งทิ้ง
ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่ซื้อเลย20 บาท
ได้ได้ได้
งั้นเดี๋ยวพี่โอนแล้วกันโอนนะโอนจ่าย
อ๋อสแกนสแกน
ใส่ถุงเลย
องุ่น
ขอบใจนะจ๊ะ
โอ๊ยขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อ้าวดาเธอออกมาซื้อของเหรอ
ใช่พอดีว่าฉันมาซื้อของไปทำอาหารตอนเย็นหน่อยนะว่าแต่เธอเถอะทำไมถึงซื้อของมาเยอะขนาดนี้เลยล่ะไม่ใช่ว่าไปต่อราคาเขามาอีกนะ
นี่เธอเห็นฉันอะเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ยฮะทำไมพูดกับฉันแบบนี้ ฉันอะไม่เคยทำอย่างที่เธอพูดซะหน่อย
แล้วทำไมถึงซื้อผลไม้มาเยอะขนาดนี้ล่ะ องุ่นราคาแพงขนาดนี้เนี่ยเธอกล้าซื้อด้วยเหรอปกติเนี่ยเธอชอบซื้อของลดราคาแล้วก็ของถูกนี่
อ๋อคือเขาลดราคาไงฉันก็เลยเหมามาหมดเลย พอดีฉันมีธุระขอตัวก่อนนะ
ทำตัวมีพิรุธจัง องุ่นนี้ขายยังไงเหรอคะ
ขายขาย องุ่นองุ่นขายขาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ขายเองนะ องุ่นโลละ120 บาท แต่ถ้าลูกค้าเอา2 โลขึ้นไปลดเหลือโลละ100นะครับ
งั้นดีเลยค่ะ งั้นฉันเอา10 โลไปเลยค่ะ พอดีว่าฉันเนี่ยจะซื้อไปฝากญาติพี่น้อง
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาหลังร้านมาให้
ได้ค่ะ
พี่ องุ่นเมื่อกี้ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ซื้อองุ่น ซื้อองุ่นโลละ20 บาท โง่ บาทเรายังโง่อีก โง่โง่
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันหลังพี่ค่อยสอนขายใหม่นะ
พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลับมารับผิดชอบทุกอย่างเอง นี่หลิว แกเอาผลไม้ที่แกโกงเข้ามาเนี่ยไปคืนให้ที่ร้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
เรื่องอะไรทำไมฉันต้องคืนในเมื่อฉันซื้อมาแล้วอะ
แกนี่มันเป็นคนยังไงเนี่ย จิตใต้สำนึกแกเนี่ยยังมีอยู่ไหมฮะ เขาสติไม่ดี แกก็ยังไปโกงเขา แกรู้ไหมร้านนั้นน่ะเป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว แกไปโกงเขาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะฉันสะดวกแบบนี้
แกนี่มันจริงๆเลยนะนิสัยต่อรองราคาแกเนี่ยฉันก็ยังพอรับได้แต่ทำแบบนี้เนี่ยมันเกินไปแล้วนะ
ทำไมอ่ะมันเรื่องของฉันป่ะเธออ่ะมาอะไรด้วย
สันดานแบบแกเนี่ยมันต้องเจอฉันสั่งสอนมันนี่เลยนะ
นี่จะพาฉันไปไหนฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
ก็ไปร้านที่แกโกงเขามาไงล่ะจะให้ฉันพาไปหรือให้ตำรวจเนี่ยมันลากคอแกไปดิ
เออไปก็ได้
มันนี่
เออรู้แล้วนะจะลากทำไมล่ะ
นี่
โอ๊ยจะลากฉันไปไหนเนี่ยฝนก็ตก
จ่ายเงินค่าของให้เขาไปเดี๋ยวนี้
พี่ครับ คนนี้ไงครับที่โกงเราไปคนนี้ครับ
คนบ้านเดียวกันแท้ๆไม่คิดเลยนะครับว่าคุณจะทำแบบนี้กับพวกเรา ทุกวันนี้บ้านเมืองก็อยู่ยากแล้วนะครับยังมีคนโกงอีก
นี่หลิวฉันบอกให้โอนเงินค่าองุ่นเขาไปไง โอนไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเดี๋ยวโอนให้
นี่หลิวมาถึงขนาดนี้แล้วแกยังเอาสลิปปลอมให้เขาอยู่อีกเหรอแกหัดมียางอายบ้างนะอยู่บ้านสบายๆไม่ชอบอยากไปนอนในคุกใช่ไหม
เออโอนให้ก็ได้เงินแค่ไม่กี่บาทเอง เฮ้ย เรื่องมากว่ะ โอนไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนครับ เมื่อวานค่าส้มยังไม่จ่ายเลย
โห ลูกนี้ก็ไม่ดี เอ๊ะลูกนี้ก็เน่า
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามบีบ บีบไม่ได้
ถ้าฉันไม่บีบฉันจะรู้ไหมว่าลูกไหนเน่าลูกไหนดีอ่ะ
เออ
อ๋อไม่บีบใช่ไหม ได้
ห้ามกินห้าม
เรื่องมากจังจะเอาแค่นี้แหละเท่าไหร่
30 บาท30
ไว้วันหลังค่อยจ่ายแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้พี่บอกต้องจ่าย
อย่าเรื่องมากได้ไหมไอเด็กเออ
ก็ว่าอยู่ช่วงนี้น้องชายฉันพูดแปลกๆขายของแล้วไม่ได้กำไรคุณจะจ่ายดีๆหรือไปคุยกันที่โรงพักครับ
เวลาฉันพูดอะไรอ่ะแกก็ไม่เคยฟังแบบนี้แหละเจอคนจริงซะบ้าง
เออจ่ายก็จ่าย
เดี๋ยวก่อนครับ คุณไม่ได้จ่ายหลายวันผมคิดดอกเบี้ยเพิ่มนะครับจาก30เป็น 3,000
อะไรนะจาก30เป็น 3,000 เนี่ยแบบเนี้ยมันโกงกันชัดๆนี่
แกจะจ่ายหรือว่าไปนอนในคุกดีล่ะเลือกเอานะ
เฮ้ยจ่ายก็จ่าย เอาไปจำไว้เลยนะวันหลังอ่ะฉันจะไม่มาอุดหนุนร้านนี้อีก แกก็เหมือนกัน
ไปเลย ไปเลย